เช้านี้พามาดูดอกบัวค่ะ สวยมากเลย นำความสวยความสุขความสดชื่นมาให้สวยสุดๆเลย ตรงนี้เป็น เป็น เป็นชลประทานที่หมู่บ้านนะคะ ที่เราแอบผ่านมาแล้วเราก็เห็น แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ ใบแต่ว่าบัวมันเนี่ยค่ะ ใบมันเริ่มแห้งแล้ว มันก็จะไม่สวยแล้ว แต่ก็ยังมีดอกให้เราเห็นนะคะ สวย กลิ่น กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมของบัวหอมมากเลย ดอกนี้ก็สวยค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก ได้มา รับแบบ อยู่ในบรรยากาศแล้วรู้สึกดีมาก สดชื่นมาก แล้วก็ รู้สึกดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นปกติเป็นคนที่ชอบดอกบัวอยู่แล้ว โดยเฉพาะบัวหลวงนะ
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, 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 和你一起，我不再怀疑。Oh, oh, 因为你就是我，我就是你。I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, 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 和你一起，我不再怀疑。Oh, oh, 因为你就是我，我就是你。